ดีค่ะ พบกับช่องมาอับกกอกนะคะ ตอนนี้เรามาดูกระถางนะคะ ดูกระถางเนาะ อันนั้นเป็นหินแบบนั้นเนาะ อันไหนจะงามกว่ากัน อันนี้บ่พ่อ ตื้นๆนี่บ่
เอาก็มีด้วยค่ะ
อันนี้ใบจากบาทครับ
ร้อยห้าสิบ
อืม
เอาดีบ่
เอานี้ก็ได้ค่ะพ่อ แต่ที่เพิ่นจับอยู่ร้อยเดียวนู่น
เอานั่นเลยครับ
อันนี้ก็ได้ อันนั้นร้อยบ่คะ
อันไหนทนกว่ากัน
ตัวนั้นแหละคือ
เออ อันนี้แหละทนกว่าพ่อก็ดูน้อย <laughs>
แล้วก็มันแตกประจำครับเนาะ
อันนั้นมันมันเป็นแบบนั้นที่มันแตกนะมันเป็นดินเผาที่แบบเราเพิ่นจับ อันนั้นละอันนั้นละเอาไปเปลี่ยนชวนชมที่บ้านกระถางมันแตกแล้ว
เลือกเอาเลยจ้ะ
โอ้เยอะมากเลยเนาะงามมากกระถางมีแต่แนวงามๆแตกอันเดียวบ่พ่อ
เลือกพัก เลือกพักได้กินบงนะ
แตกอันเดียวบ่
อืม
โอ้งามจริงๆ อันนี้ก็มีด้วยนะนี่ ที่ปลูกก็มีดิน อืม สวยมากๆเลย
ไหน
เอาใบเดียวป่ะจ๊ะ
อ่า
เรียบร้อย โอ้ งามมาก
อืม เจ็ดถึงร้อยบ่
จ้าดิเจ็ดถึงร้อย
เอาไหมล่ะพ่อ
มีอยู่ดิ
บอ โอ้ กระถางงามมากค่ะ แบบนั้นนั้นเท่าไหร่คะแบบใหญ่ๆนี่นะ
อันนี้ร้อยแปดสิบคู่ละ
โอ้
คู่ละสามร้อย ห้าสิบนั่นใบละร้อยอันนี้สามใบสองร้อยอันนี้ใบละห้าสิบ
โอ้ โอ้งามมาก มันก็พอซื้อ
ใหญ่ๆนั่นเลย
ตัวนี้สามร้อยห้าสิบ
เออ ก็พอซื้ออยู่เลยพ่อ
สองร้อย อ่างปลากับมีข้างหลัง
โอ้ อ่างปลาก็มี
เปิดอย่างนี้
เดี๋ยวมาดูก่อนนะคะ โอ้ สวยมากเลย อ่างปลาเนี่ย มีสุยางเด้อบ้านเรานะ โอ้ มีฮอดพันไม้ด้วย อันนี้ก็ขายบ่คะอันนี้นะ
ขาย
ที่ทำอยู่นี่นะเนาะ ต้นเท่าไหร่คะ
แปดสิบค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าสับปะรดเนาะ
เพาะให้เรียบร้อยสับปะรดสีค่ะ
โอ้ เพิ่นก็ขายถูกอยู่ได้พ่อต้นละแปดสิบ
ใส่ปุ๋ยใส่หยังให้เรียบร้อย
นี่ใส่ปุ๋ยใส่อะไรให้เรียบร้อย แบบเป็นมังกรก็มีเนี่ยอ่างปลา ปาดงามใช่แบบนั้นนางงามมากนะ ก็ต้องมาแวะซื้อที่นี่ ก็ราคาพอฟังอยู่ อันนี้ก็สามร้อยเองนี่แบบนี้นะ ปาดใหญ่มาก
คุณมะพร้าวก็มีเนาะ
มีค่ะ
มีครบหมดเลยอยู่ที่ในนี้
กามะพร้าวซับนี่กระสอบละ ร้อยสามสิบแต่ถ้าซื้อเป็นถุงน้อยถุงละยี่สิบ
โอ
อืม้
เอาแบบนี้ดีกว่าคุ้มเนาะ
ปุ๋ยมะพร้าวก็มีปุ๋ยเพาะ
ปุ๋ยมะพร้าวก็มี
ปุ๋ยเพาะ
มีที่เพาะ มีที่ที่อะไรด้วย
มะพร้าวเพาะชำค่ะปุ๋ยปุ๋ย
อันตอน ผักคา พักเคิกอะไรนะ
ค่ะ
โอ้คักแท้
ไปมัดใส่
เป็น
วิวบ้านแกสวยมาก
คุยเรียกมาเป็นกาบจ้ะ
คุณหมากแดงนะ
ภาษาเหนือจ้ะ
ว่าตัวใดอยู่
โอ้คักแท้ หมากแดง
แต่เวลาเฮ็ดก็จะมาซื้อ
งามมาก
ค่ะอยู่บ้านไหนค่ะ
ตัว หัวกอ
กกอกค่ะ <laughs> อันนี้ต้นอะไรคะนี่นะ ต้นปาล์มอยู่บ่ต้นอะไรนะ
ต้นปาล์มค่ะ
โอ้งามเนาะต้นมันเนาะ นึกว่าต้นอินทผลัม
ก็มากอันนี้ไปกล้าได้บอล
โอ้งามแท้
ได้
อุ้ย จ้ามาแต่เมืองไปส่งเห็ด เห็ดเพาะค่ะ เห็ดเพาะให้ไอ เอฟ ซี เพิ่นซื้อ มีต้นไม้อะไรมาใหม่ๆแล้วจะมาหาซื้อผักสวนครัว
โลเท่าไหร่เห็ดเพาะ
ซื้อซื้ออันนี้ไปแล้วเด็ดกินแล้วเขายังไม่ได้ปลูกเลย ใบแมงลัก
เด็ดค่าถุงบ่
เด็ดค่าถุงเลยยังไม่ได้เอาลงดินเลยน่ะ วันนี้จะต้องมาหาไปปลูกเพิ่มแล้ว
ยังเหลืออยู่นี่เด้ใส่สูกระยาว
นี่แหละค่ะ
กินก็ยากเหลือ
มาหาคุณตู่นี่แหละ
ค่ะ
โอ้
ยังพอได้อยู่ดอก
นี่พ่อมาเอาเลย <laughs> อันนี้ใบโหระพาบ่
โหระพาเลย
อันนี้ใบอะไรคะนี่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 
ค่ะใบยี่หร่าค่ะ
โอ้อันนี้กินกับลาบใช่ไหมคะเห็นเขากินกันอะ
จ้า ขาจะไปผัดไปกินเผ็ดกินแบบ
ได้ละคุณตู
พี่เดมาหาเลือกมานี่เจ้า
ถูกกันเลยสำนั้นนะ
เหลือซ้ำนี้ละ
บุรพาบ่นี่
โหระพา
คุณตู่เอาผักอะไรบ้างพ่อจะเอาไปปลูกนะ
ค่ะ
เอาคุณตู่เอามาหุ่งนะคอยปลูกกันไม่ได้จ้า
โอ้ เอานี่มะละกออะไรที่เป็นเข่งที่แกทำนี่นะทำไมงามจัง นี่
งามจัง
บักฮุ งยังค่ะนี่นะ
เตี้ยชุมแพค่ะ
ฮะ
เตี้ยเตี้ยเตี้ย
เตี้ยขนาดไหนนี่
เตี้ยขนาดเตี้ยของเขา
เด็ดมาต้นใหญ่นะมันจะเป็นลูกเลยนะออกลูก
อันไหนคะ
นั่นนะ
โอ้ เดี๋ยวไปดูค่ะตัวอย่างบางทีอาจจะเอาจะไปปลูกสักต้นหนึ่ง อ่าเตี้ยจริงๆด้วยเท่าขาเป็นหมากแล้ว อ่อนซ่อนเด้ ต้นเท่าใดเนาะบัดนี้
จักบาทต้นจักบาท
เด็ดมาต้นน้อยค่ะ
จักบาททำมาเบิดนะ
ถุงละสิบบาทค่ะ ถ้าเป็นเตี้ยชุมแพเตี้ย
เอาเบิดหันบ่
อืม
ชุมแพต้นเตี้ยนี่ก็สิบบาทสามถุงห้าสิบ
นี่พ่นเอาหมดนี่แหละผักอันคุณตู่นะเพราะว่าเห็ดที่กกอกกำลังออกเยอะ เออเอาเมื่อกระเด็ดสะก้อนละเบ้อนี่ <laughs>
เด็ดให้มันแตกง่าเลยแล้ว
เด็ดให้มันแตกกิ่งเลยก็เอาไปใส่แกงมื้อแรงนี่แหละ
เอาไปยังอะไรไล่เนี่ย
อ้าวสนใจยังเด้ป่ะนี่
ไหนคะ ใบใหญ่นะบอซาเก้ค่ะ
เขาปลูกเพื่ออะไรคะนั่นนะ
ซาเก้บะ
ค่ะ
กินลูกค่ะ
กินลูก
มันจะมัน คล้ายๆกับทุเรียนนี่แหละ
โอ้โหคล้ายๆทุเรียนนะคะแต่ใบเหมือนขนุนเนาะ ใบหยักๆคล้ายๆทุเรียนนะพ่อ บ่แมนแพงปะโถบ่
ร้อยห้าสิบ
อ๋อ
ต้น
ปลูกของแปลกๆ
แต่แล้วมันก็บ่คือหมู่
<laughs> พุทรายังไม่ได้อะไรเมล็ดอะไร
บูรพา
อ๋อ อุ้ยต้นทุเรียนใหญ่จัง
ทุเรียน
สามรสสิสิเป็นหมากแหละ
สองร้อยสามร้อย
สามร้อยให้ไหน
<laughs> สิเป็นหมากละนี่
อืม
<laughs>
แล้วเอาลูกใหญ่ต้นใหญ่มา
มะละกอนี่ว่าที่แกเหมือนอยู่ในเข่งนะ
ย่า มันใหญ่เร็วแล้วเอาออกจากตูเลย
อืม
น้ำตูนะเอาหมดเนาะ
เอาหมดเลยค่ะคุณตู่นะนางตู่นั่นนะ <laughs> อ้าวผักหวานอันนี้นะเพิ่งเพิ่งลงไปละมั้งเนาะนี่เพิ่นเพิ่งขุดมาวะ
จ้ายังไม่ฟื้น
โอ้ มีหลายแบบมาก นี่แหละแล้วก็
ถึง
กินเยอะกินบ่อยค่ะ อันนี้เอาอันนี้ไปปลูกบางแน่นี่เจ้านะใบมอนนี่ยังก่อนนี่ ใบหมอนที่เขากินลูกมันบ่นั่นนะ ฮันเด้ใบหมอนนะ
มันมันก็มีอยู่แล้ว
แม่นบ่
ฮะ
อันนี้มอนเขากินลูกมันนะบ่
จ้า
เขาเอิ้นว่าหยังเนาะ
ต้นมอน
ภาษากลางเขาว่านะ หมากหยังก็เขาไปเก็บเอง วันนั้นน้องพอยังเอามาขายเลย
บูมเบอรี่บ่
อืม
แม่นบ่
บลีบลีนี่นะเนาะ
บลีบลีว่าแม่ค้ากับคนซื้อก็ซ้ำดี <laughs>
กาแฟ
กล้วยหอมทองนะคะนี่โอ้
ซี่ใช่ปะ
นี่พ่อสนใจ
ร้อยห้าสิบบาท
เอานั่นแหละถ้าจะเอาก็พ่อ
เอาเยอะๆอย่าได้
เอาไปเลย
ต้นตัวเอียงเอียงนี่ละนี่
ก็อยู่ในเข่งประมาณสิบกว่าเข่งเนี่ยเลยสามีเลย
เอียงเอียงนี่แหละไม่เอาไอ้นั่นนะเพราะว่าเรามีแล้วแต่แซบอยู่
เปียได้ละบะ เปียหวานได้เวลามันสุกนะเปียกะ
อันนี้นะ อันนี้หนูได้แล้วค่ะหวานมากนี่ได้แล้วอะไรนะเขาเอื้อนว่าอย่างเกาะ
เนื้อเลยล่ะ
เนื้อเยอะนี่นะกินเฉพาะตอนสุกอันนี้นะ
ข้างในมันตัน
โอ้มีฮอตใบด่างบ่เจ้านะ อ้าวเพิ่นเลี้ยงไว้อยู่เนาะยังไม่ได้ขยายพันธุ์เนาะ
แล้วจังว่ารอบหน้าจังปลูก
อาจากต้นฮะ
โอเค
ฮะ
เอาผักอีตูนั่นหรอวะกับอันนี้บ่ เออ
ดู
เป็นห้าสิบเป็นร้อย
ผักอีตูผักนางตูนะคะ
ร้อยซาว
เอฟ ซี กับอันนี้แหละไปปลูกนะคะเพราะว่าเห็นกิ่งมันเยอะมากก็อยากจะลองดูแต่ว่าต้นแคนี่มีเยอะแล้วค่ะที่บ้าน
เป็นเขาลดให้จากเก้าบาท
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ปลูกอีกแล้วปลูกอีกแล้ว
ก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ได้ซื้อเข่งนี่แหละสามสิบห้าบาทเข่ง
<laughs>